กระถางธูปวางไปที่ที่ที่โต๊ะหิน เอาลูกพิงก่อน
ลูกวางเหมือนเดิมครับ ลูกเข้าก่อน
ลูกพิงก่อน
ลูกกินก่อน
อ่าแล้วก็เอาเฮียวโลขึ้น บอกเตี่ยแม่ครบรอบปีแล้วนะวันนี้เลิกดีแล้วถือว่าเป็นเลิกไหว้ต้นปีนะแล้วเชงเม้งที่จะถึงในปีหน้านี่ก็ถือไหว้ต่อเนื่องไม่ต้องเว้นสามปี อ่าแค่นี้ อ่าแล้วเฮียถือจอบคาดที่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 พันธุ์พืชเนี่ยสามครั้งทุกกอง คาดคาดเบาๆเหมือนเราพรวนธัญพืชเนี่ยสามครั้งเก๊กเก๊กเก๊กซี่ไหลสูงชัว สามครั้ง อ่าแล้วก็ขึ้นมากองนี้กองนี้กองหนึ่ง
ก็มากองนี้ครับ
พาพาพานำบอกสิ อิมเลอร์ยีซูงต่อต่อจอตัวกัว ใจซัวสูงก็เอาซัวไล
ลองครับ
อิมเลอร์ยีซูงต่อต่อหวกตัวชาย กิมแยกหมัวตึง อ่าทีนี้ทั้งหมดครับอยู่ด้านหน้าคุกเข่าครับทีนี้ผมจะขออนุญาตปลดคุกแล้วแล้วก็เสร็จพิธีแล้วฮะ คุกเข่าลงไปก่อนผมนำกล่าวให้